ไอเวนอะใครวะตะเพชรของผมอะ นั่นแหละกับใครวะไอตัวมุกหรือไอ้เหลืองวะ โอ้ยตัวมุกด้วย โอ้ยเฮียโคตรสูงเลย แตกแล้วแตกแล้ว โอ้โห ดูแม่งลงดิโห ไอ้เค
ครับผมเองครับผม
โอ้โห แม่งลงโคตรโหดอ่ะ ขอบคุณครับพี่ มามาเวน เชี่ยแม่งลงโคตรโหด
ไปกับผมว่ะพี่
<laughs>